สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมา เล่น plinko กันนะครับ พอดีไปหมุนอั่งเปา เราได้บัตรทูมาฟรีก็ มาหมุนนี่เล่นต่อดีกว่าครับ มาอันแรก อันแรกต้องมีชัยไปกว่าครึ่งดีวะ มา ยาวๆยาวๆสิลูก ตัว ค่อยๆต้องค่อยๆเล่นครับของนี้ครับไม่ต้องรีบครับ นั่นไง แม่งลงตรงนี้ไงให้กูลุ้นหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้โหเริ่มจะเหม็นละสองทีนี่เริ่มจะเหม็นละ เดี๋ยวเราต้อง mark ก่อนเราต้อง mark กล่องกัน เราต้อง mark กล่อง นี่ mark กล่อง นี่ไงนี่ไง มันเป็นซะอย่างเงี้ยนี่ไง โอ้โห โอ้โหยังไงก็เด้งกลับมาครับลายเดิมครับอย่างนี้ ประจำ เฮ้ยเอาไงดีวะ มา ไหนก็ไหนๆละสักตัวเฮ้อะเพื่อนเอ้ย แม่จะไม่ให้ผมเลยก็เกินไปมั้งสักตัวเหอะมา โอ้ได้80ตัวยังดีวะ เอาตั๋วไปแลกตั๋วเฮ้ยดีเว้ย มา เนี่ยอุตส่าห์มากล่องเงินก็ได้ เฮ้ยเอ้ย <coughs> ผมจะหมุนให้เหลือโกไว้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปซื้ออวตารด้วย นั่นไง นี่กูหมุนมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งไม่ให้อวตารกูเลยไง แม่ง สักตัวได้ป่ะเพื่อนสักตัวได้ป่ะ ขอสักตัวดิสักกึ๊บหนึ่งอ่ะ กึ๊บหนึ่ง กึ๊บหนึ่ง เหม็นชิบหายเหี้ย เออมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยลายมาลายมาไหมล่ะมึง โอ้โห วินาทีนี้ศูนย์ไม่มีแล้วครับดวงล้วนๆครับ สักตัวมากล่องเงิน 300 กว่าโก กูไม่ได้อะไรเลย มาให้กูสักตัวได้มากูจะหมดหวังแล้วเนี่ย TM มาใจร้ายจังวะนี่กูหมุนตอนเวลาดีนะเที่ยงคืนเนี่ย สักตัวไอ้เหี้ยเอ้ย สักตัวได้เปล่าเพื่อน เริ่มจะหัวเริ่มจะไหม้แล้วครับแม่งไม่ให้อวตารคุณเลยไงนี่ไงมันเป็นซะอย่างเงี้ย มามึงจะให้อวตารกูไหมเนี่ยไอ้กอบลิน โอ้โห ตัวเดียวอ่ะเพื่อนเอ้ยสักตัวก่อนเอาเลิกเอาใช้อ่ะ เอาเลิกเอาใช้ก่อนนั่นแหละนั่นแหละกระตุกเฮียทำไมไม่ลงกล่องเงินวะ โอ้โห เฮีย มาเราต้องนิ่งๆครับนิ่งๆไอ้เหี้ยลงเว้ยกล่อง อะไรวะ ร่างอะไรวะเนี่ยของอันนี้หรือเปล่าครับ ทันด้าครับน่าจะเป็นร่างอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ลงกล่องทอง หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย400โก ไม่ค่อยคุ้มอ่ะผมว่า ทันด้า ไหนวะ ไหนเนี่ย อยู่ไหนทันด้า นี่ไง นี่ไงครับ มันเป็นร่างอะไรก็ไม่รู้ครับ มองไม่เคยเล่นเลยครับตัวนี้ แต่ดูอวตารสิครับ แม่ อ่ะลุยกันต่อครับ แน่ลายดีเฮ้ย ลายดีมากล่องแล้วกล่อง เพชรสักทีมา มาเลยมาดิ เอ้ยเฮ้ย ทำไมไม่ลงกล่องเงินวะ อวตารดีอยู่เนี่ยกล่องเงินเนี่ยเอ้ยมาลายเดิมเฮ้ย ไอ้ก็ไอ้กล่องทองมาทีนึงมาอีกทีนึงอีกทีนึงไอ้เหี้ยเอ้ย มันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ มึงเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอมึงเอาเหลี่ยมนี่ออกได้ป่าวะ เฮ้ย <coughs> เราต้องนิ่งๆครับนิ่งๆเข้าไว้ นิ่งๆ โอ้โห การหมุน plinko ที่เจ๊ง มากๆครับ เท่าที่เคยหมุนมา มันกลัวกล้องหรือไงวะเนี่ย พอกูไม่อัดคลิปแล้วได้ตัวดีจังเลย มาดิเฮ้ยก็มาอีกทีนึงมาชื่นใจหน่อยมาลูกชื่นใจหน่อยชื่นใจชื่น เฮียแล้วไงครับ ผมว่ามันเฮียแล้วครับ เฮียมากเลยครับ เฮียมากๆเลย
Loading shop matrix.
กูเหลือตั้ง1,000เนี่ยกูจะซื้อตัวไหนก็ได้แต่กูมาหมุน plinko เนี่ยมึงเห็นไหม
Shop droid offline.
มึงให้กูสักตัวดิ มันกำลังใจอ่ะ ลงแต่กล่องทองอ่ะ เฮ้ยมาดิ มาดิเฮียเอ้ยไม่ได้เอาตั๋วไปแลกตั๋วอะไรอย่างงี้ แม่งเฮียจริงแล้วมันไปซ้ายได้ไงวะ ที่กูยังเห็นออกขวาเลยมันไปซ้ายได้ไงวะ โอ้โห โอ้โหเนี่ยครับมันเป็นทั้งอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้โห ผมจะเก็บโกไว้สัก ไม่รู้ครับเดี๋ยวดูก่อน นั่นไง เหี้ยจริงอะไรจริง เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วจริงนะครับลง เร็วเร็วเนี่ยทำไมมึงอะไรวะ เนี่ยถ้ากูหยอดถ้ามันกิ้งทางซ้ายแล้วมันเด้งไปทางเนี้ยแต่ถ้าเรามาทางซ้ายเนี่ยครับมันจะลงตรงนี้ตลอดเลยทำไมมันออกทางนี้มันไม่ลงตรงนี้ตลอดเลยวะ มันทำมามีพัดลมป่ะเนี่ย นั่นไงกล่องเงินกล่องเงินลูกพี่ขอหน่อย โอ้โหไม่ได้แล้วครับงี้ นั่นไง ยังมีหวังเลย แล้วมึงออกซ้ายได้ไงวะ ออกขวาหน่อยดิกล่องเงินก็ยังดีวะ
Computer, congratulate our lucky patron.
ทันเด อร์ หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ยหมดไป700โก ได้มา2ตัวครับ เจ๊งครับ เจ๊ง เจ๊ง นี่ไงมันเป็นซะอย่างเงี้ย เป็นซะอย่างเงี้ย เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห จะหมุนให้เหลือ600โกนะครับ ถ้า600ก็น่าจะพอแล้วครับ อย่าบอกว่ากูต้องได้แค่2ตัวเนี่ยบ้าไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ2ตัวกับ หมดไป1,000โกเลยนะเว้ยเพื่อน plinko นี่แหละที่ กูรอ เย็ดแค่ ไงล่ะ อารักหน้า ให้ฟรีกูยังไม่เอาเลยแล้วเนี่ย แม่ เฮ้ยขวาหน่อย จะกดทองอีก2ครั้งนะครับ เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย กล่องเงินเว้ยกล่องเงินเว้ยเย็ดแค่ โอ้โห เอามาลา นี่ไงมันไปโผล่ทำไมตรงซ้ายวะเนี่ย เฮ้ยทางขวาดิเฮ้ยซ้ายดิซ้ายซ้ายซ้าย ทำไมมึงต้องลงตรงกลางด้วยวะ นี่แหละครับมาแล้วครับ กล่องทองแน่นอนครับ นี่ไง นี่ไง โอ้โห ทำไมไม่ได้พวกคีเนซิสวะเนี่ย ทำไมต้องเล่นทำไมต้องได้ฮาโร่เลยวะ โอ้ย ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับแต่ผม ไม่ปลื้มครับตัวนี้ ไม่ค่อยได้เล่นครับ เหมือนได้หมุนนิดหน่อยครับ มา สิลูก ตัวสุดท้ายมา เอาไงดีวะ จิ้มตามก่อนเอ้ยจิ้มตาเอาดิ โอ้โห แต่ยังได้ครับ ถ้ามึงอย่าลงนะอันเนี้ยขอสักอันเถอะมา ก่อนจากกัน เอาครับ ถือว่าทำเลดีครับแต่ก็ลงตั๋วเหมือนเดิม มึงบ้าป่ะเนี่ย มาครั้งสุดท้ายแล้วครับ ผมว่าน่าจะไม่ได้อะไรแล้วครับ ตั๋ว ใบสุดท้ายครับ นี่ไง ขอบคุณครับครั้งสุดท้ายพอดี Slender Man G-Nex หมดไปประมาณ 900 โกครับ ได้ ทันด้ามา อารักหน้ามา อะไรอีกวะ เมื่อกี้ได้จินเนี่ย ได้ทารอตไหนวะ เฮ้ย ผิด ร่างอะไรวะเนี่ย อะไรอีกวะเนี่ย ทันเดอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้แหละครับ ไปคิดกันเอาเองนะครับ โอ้ยแต่ว่าอวตารพวกนี้ผมว่ามันไม่โอเคครับ อยากได้คีเนซิสมากกว่า
Ah, my favorite customer. Lower the prices, computer.
คีเนซิส นี่ไง เหมือนมันมีใน plinko นะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เหมือนจะมีอยู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ ดูจนจบด้วยครับ ไปแล้วครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับ กดแชร์ไปที่ Facebook เลย แล้วก็เขียนว่าอะไรก็ได้นะครับ เขียนอะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วก็อย่าลืมกดตั้งไปที่สาธารณะด้วยนะครับ แล้วกดแชร์ไปเลย ขอบคุณมากครับ